พฤติกรรมของวาฬนะครับ หลังที่ราคา Bitcoin มันต่ำลงมาอีกแล้ว และครั้งนี้นะครับจะเป็นการแห่ซื้อและเก็บ Bitcoin และ Ethereum ครั้งใหญ่ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้
ก็สำหรับในช่วงราคา Bitcoin นี้นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงเลยนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้หายใจกันในแต่ละวัน วันนี้เรามาตรวจสอบพฤติกรรมของวาฬกันนะครับ ว่าเขามีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างสำหรับหัวข้อข่าวนะเขาบอกว่า Bitcoin และ Ethereum วาฬกำลังแห่ซื้อเพิ่มเรื่อยๆในขณะนี้ Santiment นะครับเป็นแพลตฟอร์มในการวิเคราะห์คริปโตนะครับ ได้รายงานว่า Bitcoin รายใหญ่เนี่ยยังคงแห่ซื้อเหรียญเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆ แม้ว่าราคาจะลดลงอย่างมากนะครับ Santiment ได้กล่าวว่าเจ้ามือ Bitcoin ที่ถือระหว่าง 100 ถึง 10,000 Bitcoin นะครับ หรือ 10,000 เหรียญ Bitcoin นั่นเอง เริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางราคาที่มันตกต่ำในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าแนวโน้มเจ้ามือนะครับ นั้นดูเหมือนว่าจะมีการสะสมเหรียญเพิ่มอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เทรนเนี้ยยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่ตั้งแต่ราคาเริ่มร่วงอย่างรุนแรงนะครับ พวกเขาก็ซื้อมันมากขึ้น พวกเขาสามารถที่จะทำเป็นรายแรกๆที่เข้าซื้อได้ และแน่ก็คือนะครับ สิ่งที่พวกเขากำลังทำ Santiment นะครับกล่าวเสริมว่า Bitcoin ที่ฟื้นจากจุดต่ำสุดที่ 30,000 ดอลลาร์เป็น 33,000 ดอลลาร์นั้นเกิดจากความกลัว ความไม่แน่นอนความสงสัยใน FUD ของ Bitcoin นะครับยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการเทรดนะครับกำลังกังวลว่าราคาอาจจะสามารถย้อนกลับมาต่ำกว่าที่ระดับ 30,000 ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ แม้ว่าตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นอีกครั้งนะครับ แล้วราคาเนี่ยความกลัวของฝูงชนแต่ตลาดเนี่ยก็เคลื่อนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับความคาดหวังกับกลุ่มชน Santiment ให้เหตุผลเพิ่มเติมว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่น่าเชื่อถือมาก มากกว่าหากเปรียบเทียบกับ Altcoin ในช่วงขาลง เห็นไหมครับ จากสังเกตที่เราได้ทำมาหลายคลิปแล้ว ถึงแม้ว่า altcoin นะครับจะราคาลงแต่ส่วนแบ่งของตลาด Bitcoin ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่จะเน้นและเก็งกำไรไปใน Bitcoin นะครับ พวกนี้ที่มีกระเป๋าเยอะๆนะครับ แล้วกระเป๋าโตๆแล้วกระเป๋างามๆเขาบอกอีกนะครับ ว่าบรรดาผู้ที่ยังแข็งแกร่งใน ที่ถือ Bitcoin ในช่วงขาลงคริปโต มักจะได้รับรางวัลจากการเทรดอย่างมากมายนะครับ เมื่อเทียบกับผู้ถือ altcoin ที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเอง Bitcoin ลดลง 4.5% นะครับ ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาจากการผันผวนในขณะที่ Dogecoin ลบ 26.1% และ altcoin ตัวอื่นลดอย่างหนักมาก นอกจากนี้ Santiment ยังเผยว่าผู้ที่ถือครองเหรียญ Ethereum ที่เยอะเป็น 10 อันดับแรกกำลังเพิ่มเหรียญนะครับที่ถืออย่างสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ ในขณะเดียวกันเจ้ามือเนี่ย 10 อันดับแรกนะครับที่ไม่ได้ เป็นเว็บเทรดคริปโตนั้นยังคงสะสม Ethereum สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ และยังคงซื้อมันเรื่อยๆ เมื่อตอนที่ราคามันร่วงลงต่ำมากๆที่ 1,900 ดอลลาร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา Santiment ชี้ให้เห็นว่าราคาเจ้ามือ 10 อันดับแรกได้ทำการลดการถือ Ethereum บนกระดานเทรดลง ซึ่งเป็นการลดแรงขายในตลาด ลงด้วย อันนี้นะครับโดยสรุปก็คือว่ามันมีกลุ่มผู้เล่นอยู่ 2 ฝั่งด้วยกัน คือกลุ่มผู้เล่นที่เป็น ชอบเล่นใน Ethereum ด้วยและ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ Bitcoin มันกำลังเก็บมากขึ้น เขาเลยหันไปเก็บ Bitcoin แทน และกลุ่มที่เป็นแฟนคลับของ Ethereum นะครับ ก็เก็บ Ethereum เพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่า Ethereum มันจะราคาลดลงก็ตาม แต่มีคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆ และเชื่อว่าการเกิด London Hard Fork นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นจุด พลิกโผของราคา Ethereum นะครับ เพราะว่า Ethereum จะ มีการ stake เหรียญมากยิ่งขึ้น และตอนนี้อัปเดตคือแสนนะครับ 100,000 เหรียญละ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูกันต่อไป เขาบอกงี้ต่อนะครับ ในขณะเดียวกันเจ้ามือ 10 อันดับแรกยังคงลดลงนะครับ ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่จะมีการเทขายเนี่ย ตอนนั้น น้อยลงไปอีกนะครับ อันนี้เป็นข้อสรุป บอกเลยนะว่า แนวโน้มนะครับของหลักพวกวาฬนะครับ ในอนาคตนี้เป็นยังไงนะครับ ก็คือจะเก็งอยู่ 2 เหรียญนี่แหละนะครับ Ethereum กับ Bitcoin Ethereum ก็มีแนวโน้มใครเป็น FC มันจริงๆ คนก็จะเก็บมากขึ้นนะครับ และส่วนที่เป็น Bitcoin นะครับ ก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่เลยจริงๆ ที่จะเข้าไปเล่นในเหรียญตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ยอมสละทุกอย่าง บางคนยอมขาย Ethereum ทิ้งเพื่อจะไปเล่น Bitcoin ก็มีนะครับ รวมถึงบางคนเป็น FC ของ Ethereum ก็สะสม Ethereum มากขึ้นในราคาที่ 1,900 ดอลลาร์ สิ่งนี้บ่งบอกถึงว่า Ethereum กับ Bitcoin นะครับก็จะมีแนวโน้มที่มีแรงซื้อเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มตลาดของวาฬนั่นเองสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมหลังคลิปนี้ด้วยกันวันนี้นะครับเราจะมีการอัปเดตด้วยกันตลอดนะครับในเรื่องของคอนเทนต์เกี่ยวกับกลุ่มของพวกวาฬ มีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถโพสต์ลงมาใต้คลิปได้นะครับว่าราคา Bitcoin ครั้งนี้จะกลับไปที่ 35,000 เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะกลับไปที่ 41,000 ผมว่าเชื่อว่าไม่เกินขนาดนี้นะครับใครทายถูกนะครับก็ยินดีด้วยนะครับส่งความเห็นเข้ามานะครับเพราะว่าทุกความเห็นจะทำให้ชุมชนของคริปโตเคอเรนซีเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามีกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่ม Signal นะครับกลุ่มนี้จะช่วยในการวิเคราะห์ในแต่ละวัน เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับในการเทรดไม่ใช่เป็นนักเทรดมืออาชีพก็สามารถเข้าไปได้ในนั้นจะมีรายละเอียดการเทรดที่ดีมากๆเลยที่ผมลองเข้าไปแล้วลองเข้าไปสัมผัสลองเข้าไปดูนะครับให้รายละเอียดดีมากๆมันจะช่วยคุณในการประหยัดเวลานะครับในการเทรดนะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับถ้าเกิดเป็นนักเทรดมืออาชีพเนี่ยต้องดู ตารางนะครับหรือกราฟเนี่ยทุก4ชั่วโมงคุณมีเวลาขนาดนั้นหรือไม่หรือคุณอยากที่จะเอาเวลาไปทำธุรกิจแล้วค่อยมาลงทุนในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีมากกว่า หรือว่าคุณอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และมีเพิ่มเวลาของคุณให้มีคุณค่าทำไมคุณไม่ยอมเป็น partner กับ Signal จริงหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมเพราะว่ากลุ่มนี้ ฟรีเฉพาะ เดือนนี้นะครับเดือนอื่นอาจจะไม่ฟรีละ มีค่าธรรมเนียมอย่างไรค่อยว่ากัน นะครับก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ตัวนี้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยที่จะติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับเราก็ มี4ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ในกลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มชุมชนเกี่ยวกับ Cryptocurrency โดยเฉพาะ นะครับใครมีปัญหาอะไรสามารถเข้าไปคุยกับเพื่อนๆได้ต้องถึงต้อง500 member แล้วนะครับตอนนี้มี500 member แล้วนะครับที่สามารถพูดคุยที่สามารถ ให้ความช่วยเหลือ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้